โอ้ย ตกปลาทุกวันเลย ชีวิตชาวเร่เนี่ยมันช่างแบบ มันช่างเงียบเหงา ดีจริงๆเลยนะครับไป เฮ้ย จ๋ำ เดี๋ยวนี้จะลอง ไปขี่ม้าไปทางวาเลนไทน์บ้างเนอะ ไม่ได้เจอหน้ากันนะ <laughs> ไม่ใช่ รอบก่อนขี่ไปแม่ง เจอโจรป่าสอยรอบนี้จะไป แก้เขาเรียกจะไปแก้คืนเดี๋ยวมึงเจอกูเนี่ยแม่งเหรอนี่ โคตรเก๋า <laughs> แล้วกูเปิดแท็บขึ้นมาทำไม แมปสิ ไม่ได้เล่นนานขอไปเป็นปีอะไม่ได้จับ REDM ไอคลิปที่ ลงโอเดอร์เท้าล่าสุดนั่นก็มันก็เป็นปีเหมือนกันนะมันเป็นคลิปดอง <laughs> เดินทางสู่วาเลนไทน์ออกนอกเมืองแบ็ควอเตอร์กันแล้ว skill การขับรถม้าของผมเนี่ยถ้าใครเคย ชมคลิปมานะครับคลิปเก่าๆที่เล่นเท็กซัสนี่ก็น่าจะรู้ว่า ผมคือชายที่ขี่รถม้าได้ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะครับผมไม่มีใครเจ็บตัวสลบไปเลย <laughs> อยากรู้งานอื่นมันหาเงินได้เยอะหรือเปล่านะผมจริงๆก็มีคนพาทัวร์ทำงานแล้วแหละแต่ว่าเราก็ลืมไปละ วันๆเอาแต่ตกปลา โอ้ย เกือบชนเกือบชนไปไปไป รถมาควักปืนได้วะเอ้ยควักได้โอเคควักได้ไปกันต่อ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปบ่อยนิดนึงนะมันค่อนข้างที่จะว่างช่วงนี้ เราบอกไว้ก่อนเลยอาจจะว่างสักเดือน2เดือนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อาจจะหายไปเหมือนเดิมนะคือเหตุการณ์ปกติของช่องเราก็คือ3เดือนต่อ1คลิป <laughs> ใครที่ยังติดตามรอชมกันอยู่ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมทำช่องมา10ปีไม่ใช่เพราะ passion นะเหงา <coughs> เดี๋ยวต้อง ลองเล่น สักพักก่อนนะไม่แน่ใจว่าจะได้ทำเป็น season หรือเปล่านะสำหรับเซิร์ฟนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่วันเองนะครับพยายามเดินหาคอนเทนต์อยู่แต่เราก็เป็น introvert ซะด้วย <laughs> มันไม่เหมือนตอนเล่นเป็นคนแก่เล่นเป็นคนแก่แล้วมันแบบมันรั่วได้สุดเลยอ่ะมันแบบเหมือนคนแก่สมองกลับอะอะไรมาเนี้ยนะแต่พอเป็นคนหนุ่มปุ๊บเนี่ยเราต้องมีระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเราจะใช้ข้ออ้างไม่ได้นะ <laughs> ข้ออ้างที่จะรั่วมันก็จะใช้ได้ยากนะผมคนแก่เนี่ยเล่นแล้วมันโดนหมั่นไส้ได้ง่ายนะ มันผูกมิตรง่ายกว่าผมก็พยายามหามิตรสหายอยู่นะครับผม Yo World Destiny เอ๊ะเอ๊ะ มันไม่กล้าไงไม่กล้า รู้ว่าขาใหญ่ขี่ผ่านวันนี้จะไปเปื่อยนะ ไอสัตว์เอ้ยใครแม่งมาตดใส่กู <laughs> ไม่เหมือนได้เนี่ย มันเสียงอะไรตดแบบท้องเสียตูดกระพือ <laughs> เฮ้ยพูดจะเสียผีเลย เดี๋ยวดูก่อนนี่มันต้องซื้อใบอนุญาตป่ะใช่ไหม ใบอนุญาตอันนี้หนังสือประจำตัวนี่ใบอนุญาตเพาะปลูกใบอนุญาตขนส่งนี่ไง ใช้ ใบอนุญาตขนส่งวันที่อุ๊ยมันผ่านมาแล้วสิ ผ่านมาแล้ววะดิ คงไม่มีใครว่าหรอกนะ <laughs> ขนส่งส่งข้าวโพดเหรอเกวียนเล็ก โอเคส่งข้าวโพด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  เดี๋ยวขอไล่เกวียนตัวเองก่อน อ้าวเชี่ยไม่ใช่ อ๋อดูคะแนนมาแล้วรถมามันตัวเล็กอะ ไล่ไป แกไม่จำเป็นละ เกวียนตัวนี้ต่างหากที่จำเป็นสำหรับฉันในตอนนี้นะ แกหลบไปได้แล้วหลีกทางไป ไอ้เจ้าฟิกกี้ จริงๆผมมีคลิปดองของโอเดอร์ทาวอีกเยอะเลยนะ เผื่อใครแบบชอบดูแอดมินปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> มันคอนเทนต์มันเยอะอยู่อะแต่มันบางอันไม่ได้ถ่ายไว้อะมันก็น่าเสียดายเนาะผมไม่ใช่แนว live stream ด้วยสิโอ้ โหรุ่นใหญ่ขี่ผ่านต้องหลบต้องหลีกให้เขาเหยียบกูที่ขี้แตกแน่เมื่อกี้นี่
ตกกระใจจะน้อน้องราจัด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 จ้า โอ้อีหลาคำแพงดากแดงใจไว้ เจ้าอย่ามาเว้าน้ำอายดากเจ้ามันยังว่าปาดผู้ดีโอ้ขี่เจ้ายันปึดปึดเจ้าตึดจะลึงบ่ไก่
โอ้ต้อนวัวต้อนวัวเอ้ยเดี๋ยวต้องลองต้อนวัวดูนะไม่รู้ว่าต้อนวัวที่นี่มันเหมือนที่เคยเล่นมาหรือเปล่าเห็นว่าเงินดีด้วยต้อนวัวเป้าหมายของเราคือโรงข้าวโพดข้างหน้านั่นเพราะฉะนั้นเราจะไม่สนใจไม่แยแสสิ่งใดๆที่อยู่รอบตัวทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พุ่มนี้เหยียบเรียบร้อยเป็นไงล่ะฮะเรานะมันเก๋า อย่าให้ใครมาเกาเราได้ <laughs> เฮ้ยจะปุ๊บปั๊บ อาจจะฟ้าฟื้นฟื้นจะฟ้าปั๊บปั๊บเสา <coughs> ยังอยู่เลย ข้าจะบอกอีดีบอกข้าเนี่ยไหม <laughs> ฉันเคยคิดว่าความสุขเกิดจากการเดินทางฉันเคยคิดว่าความทุกข์ใจมันจะเบาบางหันหน้าหนีจากทุกอย่างออกเดินทางไปแต่ฉันยิ่งไปไกลยิ่งไม่เข้าใจความสุขอยู่ที่ใดมันชื่อไอโมจิ <laughs> ไอสัตว์ จะรอดไปเนี่ยไม่เป็นไรครับเราบางทีเราเป็น <laughs> ไรเดอร์ใหม่โอ้ย ไรเดอร์ใหม่ก็อาจจะมีแบบเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกมามันยังไม่รู้จักซอย <laughs> เฮ้ยกูขี่ที่นี่มา3 ปี 4 ปียังจำซอยไม่ได้อ่ะโอ้นี่หลุมเนี่ยจะขุดทำบ่อนะอันนี้เป็นบ้านของ ลุงฟีเคิลนะ แก สร้างไว้เป็นที่ดินของลุงฟีเคิล แกเป็นสามีของลุงสตีฟอ่ะฮะ <laughs> ตรงไหนเนี่ย โอ้โอ้ นี่ไงทหารแบกปูนแบกปืนไปโบกตึกไม่ใช่อะไรทหารแบกปืนแบกปูนไปโบกตึกเช้าฟาดฟัดพัดเย็นฟาดฟัดผัดสกระดองสกระบองกระจาจิกระบองตั้งจ้องจังบาจังแค่จังกองกองกังบา <laughs> ส่วนไอ้คลิป behind the screen อะไรพวกนั้นจริงๆมันมีอีกนะมีอีกเยอะเลยถ้าหลายฉากที่แบบคุณผู้ชมดูแล้วเห็นว่ามันไม่เห็นมีในหนังเลยมันก็เพราะว่า มันโอ้โหถ่ายยังไม่เสร็จยังไงล่ะ ก็หวังว่าจะมีนายทุนใจดีนะครับมาสานฝันพวกเราอีกครั้ง <laughs> ครับ เดี๋ยวไป บอกแล้วผมขับเซียนอาชิเตมาเดมืออือดือวานันตะกโตวากาตตาวา อาจจะชิเซนาโมลาลิซาลองมั่วไปด้วยแล้วก็ไม่มีคนดูไม่ว่ากันนะครับผมอย่างน้อยเราก็เหมือนได้เขียนไดอารี่ลงไปเป็นวิดีโอนะครับผม หลายหลายครั้งที่ผมแบบนึกถึงอดีตอย่างนอสตาเจียอย่างเงี้ยผมก็ไปหาดูคลิปเก่าๆของตัวเอง ช่วงนั้นชีวิตเป็นยังไงนะครับผมก็ สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม สนับสนุนนะให้คุณผู้ชมลองทำคลิปทำอะไรกันดูมันเป็นเหมือนการเขียนไดอารี่ฮะ ใช่เป็นไดอารี่แบบสาธารณะบางทีคนที่เล่นกับเราเขาก็อยากแบบอยากมีอะไรเก็บไว้ดูเนาะฉากฮาๆฉากปั่นๆอะไรพวกนี้เราพอมีช่องทางเผยแพร่แล้วก็อ่ะ เอาลงไว้ไปดูกันเองก็ได้นะครับผม ส่วนใครที่ หลงเข้ามาก็ต้องขอขอบคุณนะ <laughs> เอาละ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยหวังว่าจะไม่มีลอแมนมาคอยตรวจนะ ส่งครับท่าน ขอบคุณครับ กูได้เงินเท่าไหร่เนี่ยดูดิ โอ้โหเงินก็ ไม่เยอะมากแต่ก็ พอเพลินอยู่ ต่อไปลองไป เลี้ยงวัวไหมถ้าผมเล่นเป็นตัวคนหนุ่มอย่างเงี้ย บางทีการสร้างครอบครัวอาจจะยากนิดนึงนะครับผม อาจจะเป็นสร้างมิตรสหายไว้แทนนะ คงไม่มี ลูกเป็นกองเหมือนหลานเป็นลูกหลานเป็นกองเหมือนสตีเฟนดีแอดตัวแก่ <laughs> ก็ถือว่าถ้าว่าคลิปDN สตีเฟนอะไรมันก็เป็นการบอกลาของ ดีแอดแก่แล้วกันนะครับผม อันนี้เป็น Immortal Word แล้วกันเนาะ <laughs> ไม่เลยหรืออาจจะเป็นแบบ เป็นลูกสตีเฟนดีแอดหรือไอ้เหี้ยอะไรก็แล้วแต่ จะตีความละอ่ะ โอ้ยเหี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 ้ยอย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลย อย่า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  โอ้ no oh no oh no oh shit oh damn bitch oh whoa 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 whoa
อ่ะโดก็ได้แค่นี้เอาวะสัตว์
ดึบดับกันเข้าไป แต่งตัวทันสมัย ขี่ม้าซิ่ง มีอะไรบ้างอะ Check sport hard work อันนี้อะไร อ๋อ check sport อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอากูเสือกไปจะไปรีดเฉยเลยไม่เป็นไร ว่าจะลองส่งว่าจะรีดไปก็ไม่เสียหายครับนี่ใช่ไหมตัวนี้
จวก จวกจวกจวก
ไม่นะฉันโดนแย่งงานส่งวัวแล้วเนี่ย จวกนั่นไง เรียบร้อยมีคนเอาไปแล้วกลับไปที่ถังนม
ได้ครับมาแล้ว yeah bro
มาแล้วสินะเจ้าวัวของข้าข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าการต้อนวัวที่ดีเป็นยังไงก่อนอื่นเลยม้ากูอยู่ไหนข้าต้องพาเจ้าไปที่ไหนหรือไหนดูสิขอดูแผนที่แป๊บ
เออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอสัตว์โคตรไกลไอ้เหี้ย อ่ะไม่เป็นไร ตอนเสร็จลงใต้ไปดิ
โคบี้โคบี้โคบี้จอนนี่โยตี้แล้วอีลิกไปไหนอ่ะอีลิกอยู่ไหน อีลิกมานี่อีลิก มานี่มานี่อยู่ครบนะโคบี้โรบี้โรบี้อีลิกโทนี่โทนี่อยู่นู่นมานี่อีลิกตามมา เดินเล่นกันหน่อย หน้าตอนริงอะไรแถวตอนเลี้ยงหนึ่งปฏิบัติเร็วแถวตอนเลี้ยงหนึ่ง ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ได้เดี๋ยวฉันจับไปส่งไปฝึกกับจิมเวสเลย แกไม่เจอความโหดของจิมเวสเลยนะ จะเจอแบดเจอรี่แล้วแกจะรู้สึกเอ้ยอะไรอะไรงูเหรอ อะไรแดงๆ ไปกันแล้วเจ้าวัวของสตีเฟนอีลิกนะรอเพื่อนด้วยรอโทนี่ด้วยนะโทนี่อยู่ตรงนั้น <laughs> ฉันยังหนุ่มยังแน่นเพราะงั้นฉันต้องหาเงินให้มากที่สุดเพื่อที่จะ ตอนแก่จะได้อยู่อย่างสุขสบาย ไม่ลงนะโทนี่ทำไมแกเดินช้าจังเลยอะโทนี่อีลิกนะแกเป็นพี่ใหญ่นะแกก็ดูน้องๆด้วยนะนี่มึงเดินหรือคลานเนี่ยเหี้ยอย่าซื่อบื้ออย่าซื่อบื้อกูเลี้ยงด้วยรำอย่างดีกูเลี้ยงด้วยรำเกรดพรีเมียมคาดิว่าเชียวนะ <laughs> อันนั้นมันอาหารแมวเปล่า ตัวไหนติดไหมมีตัวไหนติดไหม โทมัส โทนี่ ตามมาตามมาไอ้โทมัสมึงติดเหี้ยอะไรอีกนะโอ้ยเหี้ยมึงนี่ซื่อบื้อกว่าเพื่อนเลยนะมานี่จะได้ตามกันทันมาไอ้พวกวัวไม่มีสมองเอ้ยมาแล้วโอ้โหเหี้ยเดินเป็นแก๊งเลย เดินเป็นแก๊งเลยสัตว์วัวโกเป็นไงล่ะ คาราวานด้วยสตีเฟนคาร์ล <laughs> ขวาซ้ายขวาซ้าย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 
บางทีนะครับ การที่ชีวิตคนเรานั้นดำเนินได้อย่างสงบ มันก็เป็นสิ่งที่ มนุษย์เราปรารถนาเหมือนกัน ตัวผมเองก็ปรารถนาสิ่งนี้มาตั้งนานนง
โอ้เกวียนเกวียนเกวียน
ตัวกระผมเองก็ปรารถนาสิ่งนี้มาตั้งนานนง ไม่จำเป็นต้องมีลูกมีเมีย มีหลาน มีแค่วัว5ตัวนี้ผมก็ มีความสุขแล้วในชีวิตนี้ ขอบคุณแม่พันธุ์ที่ดีที่ทำให้ลูกสาวผมทั้ง3ตัว มีขาที่เรียวสวยงดงาม มีหน้าท้องที่อวบอิ่มน่าขย่ำ ดูแต่ละนางสินมตั้งเต้ากันหมดแล้ว คงถึงเวลาที่ต้องปล่อยลูกๆไป ตามทางของเขา บางตัวจะได้เป็นแม่คน เฮ้ย <laughs> บางตัวคงอาจจะได้เป็นแม่วัว บางตัวอาจจะได้เป็นคุณนายสวยเสมอ แต่ผมก็ยินดีครับ ที่จะ ส่งลูกๆไปถึงฝั่งฝัน ดูตูดบิดซะก่อน แม่ ช่างสวยงามจริงๆเลยนะลูกๆผมแต่ละตัวเนี่ย <laughs> พูดแล้วจะร้องไห้ เราต้องจากกันแล้วสินะลูกๆทั้งหลาย แต่ไม่เป็นไร เสียงร้องของลูก มันก็ยังกึกก้องอยู่ในหัวใจของพ่อ ไม่ว่าลูกจะไปอยู่จานไหนของใครก็ตาม <laughs> ฮึบฮัดฮึดชอฮึดฮึบฮึดฮ่อฮึบชอบ <laughs> น่ารักซะไม่มีนะใช่พวกนี้
ตรงนี้ทางค่อนข้างลำบากนะหักศอกอย่ามีตัวไหนแบบเลี้ยวผิดนะคุยกันก่อนนะเห็นไหมเห็นทางข้างหน้านู่นไหมลูกนู่นอะสะพานนั่น เราต้องอ้อมจากตรงนี้ไปนะแล้วก็ขึ้นสะพานตรงนั้นเข้าใจเนาะเข้าใจตรงกันเนาะโทมัสอีลิกอะไรอะพิกกี้พิกกี้ นะ ไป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 เสียของเลยนะลูกตามมาตามมาตรงตรงลูกตรงตรง เก่งมากอย่าเลี้ยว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 ตรงตรงลูกตรงตรง ดีมากดีมาก อีลิกดูน้องๆนะเดินตามดูน้องๆโอเคเก่งมากทุกตัวโอ้ใกล้ถึงบางอ้อโอ้ให้หยาเฮียอะไรไอสัตว์แม่งอย่ามาทำร้ายวัวกู อย่ามาทำร้ายวัวกูไอสัตว์โอ้ยพวกเฮียนี่อีกแล้ววัวกู ไม่ได้ปืนปืนปืน ไม่นะมันจะฆ่าวัวกูไม่มันจะฆ่ากูก่อนละไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง โอ้โหอย่างเยอะ ล่วงแล้วกูไม่จะถึงอยู่แล้ว กระโดดเข้าไป เอาดิเอาดิเอาสับสับสับวัวกูมึงจะทำอะไรวัวกู โอ้โหเอาดิไอ้สัตว์เอาดิฮะกระสุนกูมีให้หมดอะเอา
ไปกระสุนมึงอึดจังวะไอ้เหี้ย มึงอึดจังวะอย่าทำกูอย่าทำกู กูจะถึงบางอ้อแล้วกูจะถึงบางอ้อแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย นี่มึงหมาจริงปะเนี่ยแล้วมึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ยขอร้องละพี่ไปเถอะพี่ กระสุนผมหมดแล้วนี่มึงหมาจริงปะเนี่ย โลกใบนี้นี่มันโหดร้าย เหลือแต่มีดแล้วสินะ พวกแกนี่มันช่างเป็นหมาหมู่จริงๆเฮ้อ แกคิดว่าฉันกลัวแกก็เหรอ เดี๋ยวกูดูก่อนมีอะไรช่วยกูได้ในจังหวะนี้นี่นะไอ้เจ้าหมาน้อย <laughs> ใจเย็นๆนะเนี่ยกุ๊ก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 โอ้โหไอ้สัตว์ผมรู้แล้วครับพี่เก่งพี่โหดอะพี่ใจเย็นๆก่อนพี่ ผมไม่เคยมีปัญหากับพี่เลยไอ้สัตว์เอ้ย ยาไปแล้ว ไปละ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 เหี้ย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 มาอะไร ไปกูไปละกูไปละกูไปละกู ไอ้เหี้ยนี่ก็มีโอ้โหจุกหมาจุกหมา จุกหมาดิทีละตัวมาเลี้ยงตัวมา มึงแน่จริงมึงเลี้ยงตัวมาซะไอ้สัตว์ แน่จริงมึงก็เข้ามาซะ มึงก็เป็นได้แค่หมานอกกรงแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ มึงทำได้แค่นั้นแหละไอ้หมา คิดว่ากูเป็นใครคิดว่ากูเป็นใครไอ้หมาโอ้ยหมาโอ้ยเหี้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่พี่ใจเย็นนะโอ้โหมึงดูรอบตัวกู โอ้โหกูจะรอดยังไง มันขายวัวตรงไหนวะ ขายวัวไหน เดี๋ยวกูหาที่ขายวัวก่อนชีวิตนี้ ข้าไม่คิดเลยว่าข้าโอ้โหแม่งมาเป็นฝูง กูส่งจดหมายหาใครได้บ้างกูจำชื่อใครไม่ได้เลย ศูนย์ปืนไม่มีอะไรใช้อะไรได้บ้างเชียนี้เชียนี้เอาตัวไหนดิ มานี่ ไม่มาด้วย เอางี้แล้วกันนะเจ้าหมาน้อย ในเมื่อแกทำแบบนี้กับฉัน กูก็ กระดกแชมเปญ แล้วกูก็เตรียมตัวตาย <laughs> โอ้ยกัดผมเลยพี่ พี่เอาเลยครับ พี่เอาเลยครับพี่เชิญเลยครับขย้ำผมเลยพี่ขย้ำผมเลยไม่ขย้ำหวะ โอ้โหโดนถึง ใจเย็นพี่โอ้ โหวัวยังจะรักเจ้าของช่วยกูด้วย มาเร็วๆกูจะได้รีบขายพวกรีบเข้ามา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 ทุกตัวเข้าอ้าวอ้าวโอ้ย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 เอาดิ อะไรอะระเบิดอะไรระเบิดอะไรอะเอาปะมึงเอาปะมึงเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ไอหมาปีศาจปีศาจร้ายคิดว่ากูกลัวเหรอกูกลัวเหรอ เลยกี่ตัววัวกูตัวเดียว โอ้ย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 โรคภัยไข้เจ็บอะไรนะ คุณโดนหมาป่าทำร้ายคุณติดโรคเหรอนะมันก็มียา อะไรเนี่ย วัคซีนพิษสุนัขบ้านี่ไงใช้จึ๊บ ฮะโถ มันก็ได้แค่นั้นแหละไอ้หมาโง่ ส่วนวัวตัวสุดท้ายนั่น ฉันจะเอาไงเอาชีวิตรอดก่อนดีไหม หาทางหนีทีไล่ก่อนม้ากูอยู่นู่นพร้อมนะ สตีเฟนเอ้ยอย่าวิ่งมานี่อย่าวิ่งมานี่ เอ้ยกระสุนก็ไม่มี กูต้องชีวิตรอดให้ได้ที่นี่มันอันตรายและโหดร้ายอ้าวเหี้ยโอ้ยเหี้ย โทมัสช่วยพ่อด้วยโทมัส มึงช่วยกูด้วยโทมัส มึงยืนดูพ่อมึงโดนกัดนะ ไอ้ตัวนี้หัวเข้ามาแล้วหัวเข้ามาแล้วเอาดิใช้เวลาหน่อยแต่ก็ได้วะแทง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  เอาดิมึงเอาดิ เอาดิเดือดไหมเอาดิเอาดิเอาดิมึงอีกตัวมึงอีกตัวมึงอีกตัว มึงเข้ามาโดนโดนดิมึงโดนดิโดนดิมึงเอาเหรอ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 เอาเหรอ ยายสตีเฟนต้องเดือดมึงยายสตีเฟนต้องเดือดไอ้สัตว์ หมาหมูเหรอฮะมึงหมาหมูเหรอมึงดูเพื่อนมึงนี่โดนกูมึงดูเพื่อนมึงโดนกูแล่ไอ้สัตว์ขอเถอะไอ้สัตว์ มึงดูแขนไหมแขนไหม แขนก็มาแก้สินี่ มึงจะเล่นใครฮะเล่นใครไม่เล่นเล่นกูนี่กูเฉือนแม่งเลยมาเด้ มึงอีกตัวเพื่อนมึงหนีแล้วมึงเข้ามา ไอ้ยาไอ้สัตว์กูไม่ได้ถือมีด มึงเอาวะเอาเก็บเอาดิมาดิเอาดิเอาดิ เอาไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดอาบเลือดอาบ บ้าเลือดบ้าเลือดมึงเข้ามามาดินั่นแหละเข้ามาดิสวย เอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ยเหี้ยเพิ่งดุจังวะ มาทีละตัวทีวะไอ้สัตว์ นั่นแหละเข้ามาสวยสวยไอ้อย่ากัดกูเอาดิมึงเอาดิ เอาดิหลบเหี้ยอะไรหลบเหี้ยอะไรหลบเหี้ยอะไรหลบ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 ไรหือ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 นี่เนี่ยมึงไปรู้จักสตีเฟนนักปราชญ์หมาเหรอ หือหือเจ็บไหม กัดกูอยู่ไหนสัตว์ขอคืนเอาดิเฮ้ยเอาดิเอาดิกูกลัวมึงไหมล่ะโอ้ยเฮ้ยมึงเอาดิสัตว์เหรอวะ นี่มาเลยเอาเหรอ เอาใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไหมใจเย็นก่อนไหมใจเย็นก่อนไหมไอ้สัตว์เฮ้ย ขอเนื้อมึงแล้วกันนะ โอ้โหเละ เละเป็นขี้เลยกู ไหนตัวอื่นมึงอยู่ไหน ไอสัตว์ เล่นกับใครไม่เล่นเหรอ เล่นกับสตีเฟนเหรอ มาลูกมา มาลูกมาลูกมาลูก โอเค โอ้ย ละห่ำเว้ย <laughs> เกือบถอดใจแล้วสิเรา แต่ดีนะ เรามันนักล่า ได้หนังหมาไปฟรีๆโดยไม่เจ็บตัวอะไรเลย หมากูไปไหนได้ไอ้เหี้ยทรยศจริงๆลงไปนู่นเลยไอ้สัตว์ โอ้โอ้โอ้เชี่ยโอ้หนัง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  หยาดเหงื่อและน้ำตาของฉันเลยนะเนี่ย ไปไอ้เหี้ยชิวมาตั้งไกลเจอหมาจะลุมแดกไอ้สัตว์